ก็ได้หมดทุกคนนะครับนี่หยอกหยอก <laughs> ผมรู้จักคนกดได้แค่ไม่ถึง15คนเท่านั้นแหละนี่ <laughs> ผมเต้นะครับชื่อในเกมชื่อเลกาโต้ครับผม รู้สึกดีใจครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันที่รอมานานนะครับออดิชั่นเนี่ยไม่ได้มีการแข่งแบบหลายโหมดแบบนี้มานานมากๆแล้วครับ มั่นใจสุดน่าจะเป็นโหมด Beat Up ครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาเล่นโหมด normal ครับ เป็น main โหมด Beat Up มาก่อนครับ ไม่อยากเจอ KC4 ครับ เพราะว่าทุกคนกดได้กันหมดแล้วก็ standard ทุกคนจะดีมากๆอยู่แล้วครับ เลยไม่อยากเสี่ยงกับตรงนี้ ก็เข้าไปเล่นจุดที่มันพลาดบ่อยๆครับ แต่ว่าส่วนที่ดีอยู่แล้วก็ไปเล่นแค่ให้ไม่ลืมก็พอครับ อยากกดโหมด two hand ครับผม เพราะว่าเป็นโหมดที่ไม่มีคนเล่นเลยนะครับ ผมรู้จักคนกดได้แค่ไม่ถึง 15 คนเท่านั้นแหละ ก็ได้หมดทุกคนนะครับนี่หยอกหยอก <laughs> ก็มาลงสมัครแข่งกันเยอะๆครับ กิจกรรมสนุกแบบนี้นะครับ อยากเจอทุกคนนะครับ แล้วก็ มาล้มผมทีนะครับ นี่ <laughs> ออดิชั่นเป็นมากกว่าสังคมเกมออนไลน์
พบกับความสนุกไม่รู้จบได้ที่ Play Park Audition เต้นให้มันต้องเต้นบน PC เท่านั้นนะจ๊ะ